ตื่นมาก็ต้องถอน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 เมาแล้วกูก็นอน ตื่นมาก็ต้องถอนจังซี่มันต้องถอนเธอไม่ปวดแล้วเธอไม่ต้องหลอกไอ้หรือถ้าอยากเก็บแค่ถอดได้ไหมกอดได้ไหมสอดได้ไหมอยู่กับผมไม่มีแชมเปญอะกินแต่เหล้าสีอะเมาแล้วจะพูดภาษาจีนเช่าเนี่ยยิงแต่ไอ้ว่าวิลลีเอ้ยบอได้หลอกคือผีเด้เอ้ยผีจับหัวแล้วก็ผัวจับผีเลียหัวแล้วก็ผัวเลียเธอไม่ต้องกลัวว่าผีจะกัดหัวแต่ถ้าผมเป็นผัวเธอมันกัด โย โยเขาบอกว่าผมไม่มีดีแต่ผมมี 40 ดีกรีใส่เสื้อซีซีได้สาว VP ชีคาใจดีเลยขอไอ
โอ้ยสัตว์แม่งยังรัวอยู่อีกอ่ะ
เอ้ยมันไม่อันนี้มันไม่ได้หนูอยู่หน้าจอนะว่าเนี่ยมันเปิดคลิปด่าพี่ดาว
ใส่เสียงด่าด่าไม่ถูกเหรอไอ้เหี้ยทุเรศ
ไม่ก็ที่ว่าไอ้ Purser ไอ้ที่ก็บอกว่าเหลี่ยมอะไรนะกูเหลี่ยมไอ้ Purser ไม่จริงนะเว้ยไอ้เหี้ยก็คือบอกว่ากูไปอยู่แก๊งไอ้ Winter ไม่จริงนะไอ้เจก้าชวนกูเข้าดิสไอ้เจก้าชวนกูเข้าแก๊งเออ ก็คือไอ้เจก้ามันบอกว่าจะเอากูเข้าแก๊งจะเอากูมาอยู่ด้วยเออก็เลยไปปรึกษากับ Winter แล้วทีนี้ไอ้ Winter ก็อะไรนะ Winter ก็ จะมาปรึกษากูแบบมาคุยกับกูมาเคลียร์ใจเออก็เลยเคลียร์ใจกันปุ๊บก็คือแบบจบกัน ก็คือเคลียร์ใจแบบ ให้จบเรื่องเว้ยแต่ไม่ได้เคลียร์ใจแบบมากลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะก็คือเคลียร์ใจแบบให้จบเรื่องตรงนั้นน่ะที่มันบิดตัง200อ่ะก็คือจบกันแล้ว มันก็บอกว่าอีกวันสองวันมันจะคืนตัง200อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะคืนตอนไหน แล้วทีเนี้ย ก็ ยังไงนะ ก็นั่นแหละไอ้เจก้าเป็นคนชวนเข้าแก๊งกูก็บอกว่ากูไม่อยากอะไรกับแก๊งมากเออแบบไม่ค่อยได้สนใจแก๊งมันก็บอกว่า เออไม่ต้องอยู่แก๊งกูก็ได้แต่แค่เข้ามาแบบมาคุย เล่นกับพวกกู เออนี่ก็เลยบอกว่าเอ้าก็คุยเล่นอยู่เนี่ยดิสกูก็มาคุยกับมึงบ่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้น ก็คือไม่ได้อยู่ในแก๊งของไอ้พวก Winter นะ แต่ Winter มันไปบอก Purser ว่ากูเหลี่ยม บอกว่าอะไรนะบอกไอ้ Purser ว่าอะไรนะกูเหลี่ยมกูทิ้งไอ้ Purser ไปอยู่แก๊งมันเฮียอะไรกูไม่ได้อยู่แก๊งมันกูไม่ได้อยู่แก๊งไหนเลยเว้ยขนาด594กูยังไม่รู้เลยกูอยู่ครึ่งๆเลยก็บอกให้ แก๊ง594กูก็ ออกกลุ่มออกบางกลุ่มเออ กูไม่ได้สนใจแก๊งขนาดนั้นนะเฮีย แล้วอีกอย่างนะกูไม่เคยเหลี่ยมไอ้ Purser กูไม่เคยเหลี่ยมใครเว้ย ตามนั้นเว้ยโอเคตัวอะไรก็ได้ตัวอะไรก็ได้
ถอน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 เมาแล้วกูก็นอน ตื่นมาก็ต้องถอนถอนถอน